ตลาดนัดโคกระบือพี่น้องทั้งอันกุดเรือคำอำเภอวานร จังหวัดสกลนครพี่น้อง เมื่อนี้ก็เวียดนามก็เข้าคือเก่าแล้วพี่น้องช่วงนี้เวียดนามบ่หนีจากประเทศไทยง่ายดอก เพราะว่า อันควายมันยังหลายอยู่พี่น้องเพิ่นบ่หนีง่ายปานใดเด้ บางคนว่าเวียดนามมาซื้อได้มือสองมือเขาเจ้าสิหนี จ้างก็บ่หนีพี่น้องเพราะว่ามันมี ควายให้เขาเจ้าซื้อก็ราคาช่วงนี้ควายก็ราคาถูกๆพี่น้อง เพิ่นบ่หนีง่ายดอกขุดแม่นเบิดพี่น้องเฮานี่ก็เวียดนามมันก็ซื้อเอาแล้ว แต่ว่าคนไทยก็ ช่วงนี้คนซื้อเลี้ยงบ่ค่อยมีพี่น้อง เขาเจ้าก็ขายให้เวียดนามเพิ่นก็ซื้อไปประเทศนอกพุ่นพี่น้องเห็นบ่นี่แม่นเบิดนี่ เพิ่นซื้ออัน เป็นควายเนื้อพี่น้องราคาก็เป็นราคาตลาด เพิ่นซื้อตลอดเด้อพี่น้องเด้ออย่าเข้าใจว่าเพิ่นบ่มาซื้อเด้ เพิ่นมาตลอดพุ่นพี่น้องพุ่นแม่นเบิดฟังกันเลยนี่ นี่ก็ซื้อนี่ก็บ่แม่นเอาบ่ละบ่นี่เพิ่นก็เอาละพี่น้อง เวียดนาม มีตัวใหญ่เพิ่นเอาเนาะ เพิ่นซื้อหลายปานใดฮู้จักบ่ซ้ำ
54,000ว่าซั่น
สองตัวนี่บ่
แม่นจักสิไปหาไสมาขาย
เนาะนี่พี่น้องมันก็บ่ได้ซื้อแพงเนาะ 54,000 มัน
ถูกตัวละเศร้า
เศร้าเท่าไหร่นี่ เศร้ากว่าเนาะ
27
27เนาะนี่พี่น้องว่าฮอด30,000เด้ เพิ่นซื้อสองตัวนี่54,000ก็เวียดนามซื้อพี่น้องแต่ว่า ก็มีอยู่ที่เวียดนามยังบ่ซื้อก็ยังเห็นอยู่ดอกก็สิเบิ่งค่าเบิ่งราคาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นจะได้4,000
ตัวนี้เท่าไหร่ขาย ตัวนี้เอาเต็ม
เต็ม เศร้า เวียดเพิ่นมาต่อราคาควายพี่น้อง เต็ม5,000มาซั่น ตัวนี้เต็มเศร้า เพิ่นให้เต็ม ตัวนี้เดี๋ยวเพิ่นให้เท่าไหร่นี่แม่ลูก เป็นตาเลี้ยงอยู่เด้พี่น้องมันงามใช่ไหม เนาะ นี่พี่น้อง เป็นแม่ลูก ฮะ ลูกดีตัวดีอยู่เด้เนาะ เพิ่นเท่าไหร่ราคาเพิ่น
เท่าไหร่ครับเนี่ย
เขาไผล่ะเพิ่นว่า เขาก็ยายสอบ่ ห้อยสอ ผู้นั้นซื้อแล้วบ่
ว่ากระเป๋าเจ้าใหญ่ปานนั้น
ไหนกระเป๋าไปยัง บ่ได้ใส่ร้อยนี่นะ
ว่าได้ใส่ร้อยนี่พวกนี้เอาไปซื้อได้เลย
อันนี้เอาไปโชว์นี่
เป็นตัวแม่บ่
เออตัว
ตัวเถอะ
บ่
ไอ้
หน้ามันคือยังเป็นตัวเลี้ยง
มันหน้ามันคือผมนะ
เนาะซื้อแล้วบ่ ให้เพิ่นทับบาทล่ะห้อยกึ่ง
5,000โอ้
เพิ่นจะได้เท่าไหร่ล่ะ ให้เพิ่นลดซื้อเพิ่นลด
วันนี้แก้โดนได้เนี่ยพวกไม่หมุนไป
งัวหน่อยพี่น้องอันกล้วยหน่อย
เอาเงินร้อย
บ่เปลี่ยนเลยซื้อเราให้กินได้เลย
มึงอย่า
เปลี่ยนเลยซื้อเราให้กินได้เลย
ค่ากันอยู่500ขอเพิ่น100ซื้อ มันสิมาสูงฮอด160เพิ่นบ่ใหญ่มา ทั้งไผล่ะนี่ทั้งไผล่ะหัวหน้านี่ บ่ฮู้เนาะ โอ้
ไปใช้ละเจ้าของ
สูงดีเนาะ บ่โอ้ของอัน ห้อยอันนั้นมาดน่ะมีห้อยมาดน่ะบ่ น้อยๆมาสร้างสูงเลย แต่ว่าเจ้าของเพิ่นยังบ่อยู่พี่น้อง
จะขอเงินกันซื้อ500มึงให้กันอยู่
พี่วัน
ก็ให้เป็นหยัง
ไล่มากมาก400-500แล้วให้เอา5,000โอ้ยป่านนี้ขอเงินกันซื้อให้อยู่
ไว้มันตัวละ
แกงมา
โอ้ยขอเงินกันซื้อกันยังได้
อืม
ลังเข็ม
ลดให้100เอา
ร้อยว่าจะกินเบียร์เลย
เดี๋ยวว่าของออกอากาศไม่ไหว
เสื้อก็จะเปลี่ยน
เอาขาย ให้เราโลดจะเอาไว้ ขายรถ
โอ้ยมา2,500
เดี๋ยวบอกราคาได้ก็จะออก
ขายรถขายรถขายรถ
7,000 8,000
ตัวละ8,000โอ้สองตัวก็16,000 อยู่ไสบ้านไหนย้ายไปเลี้ยงอยู่บ้านใด
นี่อยู่ บ้านหนองพอก
หน้าอยู่อันกึ่งกลางครับน้องพอกไงดง
โอ้น้องพอกไงดงอีบางนี่เนาะ
มองไฟอัน
มียักตัวแล้วอยู่เฮือนมียักตัวแล้วมียักตัวแล้วอยู่เฮือน
นี่แล้วมีเท่านี้
โอ้เพิ่งซื้อไปเลี้ยง
สิซื้อไปเลย
เอาคือซื้อควายเถิกเลี้ยงมันสิได้ลูกบ่บัดนี้
บ่ได้ก็ย่ามันเคยซื้อก็หมุนคือกัน
โอ้ซื้อไปหมุนโอ้ซื้อเลี้ยงหมุนบ่มันว่าซื้อเอาลูกเอาเต้าเนาะ เอาซื้อหาซื้ออันควายเถิกจอยไปเลี้ยง มันอ้วนแล้วก็ขายออกมาหมุนคือกัน
เออหมุนคือกัน
เออใส่หมุนบ่ต้องแซ่เนาะคันแซ่มันนั่นได้เนาะ
มันบ่มีเงินตัว
สัวสิได้ลูกสัวสิออกลูกเนาะ อันนี้มันอ้วนมากนะก็ขาย เอามาขายเองบ่หรืออันขายในห้อยเพิ่นย่ำขาย
ขายอยู่
ขายอยู่คอกเลยเนาะโอ้สำบายเนาะขายงัวบ่ได้ยากขายควายนี่ นั่งขายอยู่เฮือนโลด
ใช่แล้ว
นี่พี่น้องผู้ใดมีเงินกับมาซื้อไปเลี้ยงพี่น้องหาซื้อ เพิ่นว่าควายเถิกมันยังบ่ยากนำลูกมันว่าซั่นซื้อเลี้ยงหมุนพี่น้อง นี่พี่น้อง อนาคตพ่อพันธุ์ นี่พี่น้อง ควาย เถิก ลูกหยังล่ะลูกพ่อบ้านๆนี่มันลูกพอดีอยู่ นี่พี่น้องโอ้เรียบดีดิ นี่พี่น้อง
ลุก2,000มาไป มันกระลุบเลยลุกเท่าไหร่ ลุกหลาย
ควายเนื้อพี่น้องพอเอามาเป็นควายเถือกพอพันธุ์ซะดอก
พันจะได้ครับ
ควายเถือกพอพันธุ์คือ รูปรอเนาะแข้งขาดีอยู่
ลูกเก้าเจริญหมดเลยครับ
โอ้ลูกเก้าเจริญ
เก้าเจริญหมดเลย
เพิ่นว่าลูกเก้าเจริญเด้อพี่น้องเด้อ สูงร้อยเท่าใดฮะ
ได้เยอะกว่า126 27เนาะ
เนาะประมาณนี้ล่ะ126 27นี่ล่ะพี่น้อง
15,000ครับ
15,000เนาะ ราคาเปิดไว้15,000ของห้อยไผ่เด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
083
083
535
535
9892
9892พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาเลยพี่น้อง <laughs> ควายพี่น้องควายขึ้นก่อน กุดเรือคำพี่น้องควายหลายเด้อมื้อนี้ เวียดนามเหมา เห็น
พยาบาลรอไอ้พยาบาลแต่ว่าเอาค่อยใส่เป็นตะมันเดี๋ยวว่าเป็นตะมวนเดี๋ยวมัน
หลายโตอยู่ เวียดนามเพิ่นมารับซื้ออยู่ทางอัน กุดเรือคำพี่น้อง แต่ว่า เอาควายขึ้นก่อนพี่น้องควายขึ้นก่อน เพราะว่าควายมื้อนี้ได้หลายพี่น้อง ผู้ใดมี ควายก็เขามาขายพี่น้องมาขายทั้ง อันกุดเรือคำขายเวียดนามพี่น้อง ควายใหญ่ๆอ้วนๆแต่เน้นอ้วนๆได้เพิ่นซื้อให้ดีราคาดีได้ราคาดีพี่น้อง
ว่ากูขาดถึงแบบล้านนึง
เขาว่าป๋าจะ
มาอ้วนๆอ้วนๆ อ้วนๆเวียดนามเพิ่นมักอ้วนๆกำลังจูงมาพี่น้อง ผู้ใดขายควายให้เวียดแล้วเอามาเด้อมาขึ้นรถเด้อ เอาควายขึ้นรถแล้วจังรับเงินเด้อ อันควายยังมาขึ้นรถเพิ่นบ่จ่ายเงินเด้ มาพี่น้องมา กำลัง ลำเลียงมาพี่น้อง ห้อยเวียดเพิ่นมักอ้วนๆเด้พี่น้องบ่ได้มักจ่อยเด้ อ้วนๆถึกๆแล้วแม่นแล้วเพิ่นเวียดเพิ่นมักแล้ว มื้อนี้มารับซื้ออยู่ทางอัน กุดเรือคำพี่น้องอำเภอวานร จังหวัดสกลนครพี่น้องตลาดนัด เวียดเพิ่นสิอยู่แถวนี้แหละพี่น้องบ่ว่านอนก็ สว่างบ่ว่าสว่างกับพันหน้านี่แหละพี่น้อง อากาศ 3-4 ตลาดพี่น้องเวียดเพิ่นรับซื้ออยู่ ผู้ใดอยู่ใกล้แถวใดก็เข้าไปขาย ใกล้ตลาดใกล้บ้านนะพี่น้องเด้อ รับบ่อั้นพี่น้องขอให้อ้วน นี่พี่น้อง นี่น้อยก็ซื้อ
แล้วผมก็ไปบ้าน
นี่พี่น้อง
น่ากลัวมึง
รุ่นนี้ก็เอา
เขา
ขอให้อ้วนๆ
เขาจ่อยมึงเอาจ่อย
นี่ แม่มัน แม่มันอ้วนๆขอให้อ้วน
กินได้น้ำ
โอ้
ไปเฮ็ดงาน
ครับ บ่มีแล้วขนาดบ่มีแล้ว
มันสิแย่กัน อัดแน่นโพด แล้วจัง เฒ่าแก่ใหญ่เด้